จริงๆที่เลือกเนี่ยนะครับเป็นเพราะว่า earning เนี่ยนะครับผมคิดว่าเขา proof อยู่แล้วละครับว่ามันเป็น all time high มาต่อเนื่องนะครับจริงๆเหตุผลที่เลือก TISCO เนี่ยเอ่อเราชอบในเรื่องของตัว balance sheet นะครับซึ่งเรามองว่าเป็น balance sheet ที่ดูแล้วเนี่ยค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับจริงๆเราก็เออชั่งใจอยู่ระหว่าง BAM กับ เจ เอ็ม ที นะนะครับ
เอาละครับพี่เทิดครับขออนุญาตขยับมาที่สามหุ้นเด่นจากหลักทรัพย์เอเชียพลัสโดยพี่เทิดคุณเทิดศักดิ์ทวีธีระธรรมนะครับสามหุ้นเด่นที่คัดมาให้กับเราในวันนี้เนี่ยเป็นประมาณไหนครับเก็งกำไรเล่นยาวไปเลยหรือว่ากึ่งๆเป็นหุ้นประเภทหลุมหลบภัยครับพี่เทิด
ครับ จริงๆผมว่าเป็นหุ้นที่ซื้อแล้วก็ถือระยะกลางถึงยาวได้นะครับ
อืม นะเน้นกลางยาวแล้วมีเงินปันผล
เงินปันผลด้วย
ควบคู่ไปด้วยไหมครับพี่เทิด
ใช่ครับต้องมีปันผลด้วยครับ
กลางยาวแล้วก็มีเงินปันผลติดไม้ติดมือค่อนข้างสวยด้วยนะครับนี่คือสเปคของสามหุ้นเด่นจากหลักทรัพย์เอเชียพลัสที่มีมาฝากกับเราในวันนี้เราไปเริ่มกันที่หุ้นเด่นตัวแรกครับพี่เทิดครับ
ตัวแรกก็คือตัว AP นะครับจริงๆที่เลือกเนี่ยนะครับเป็นเพราะว่า earning เนี่ยนะครับผมคิดว่าเขา proof อยู่แล้วละครับว่ามันเป็น all time high มาต่อเนื่องนะครับแล้วก็ถ้าดูปีนี้นะครับผมก็คิดว่ายังเห็นภาพของการเติบโตนะครับของ earning เนี่ยเป็น all time high ต่อเนื่องเป็นปีที่สี่ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับเหตุผลเพราะว่าเราเห็นสัญญาณของการเปิดตัวโครงการใหม่เนี่ยปีนี้นะครับ
อื้อฮือ
AP เจ้าเดียวนะเปิดมากกว่า เจ็ดหมื่น ล้านนะครับซึ่งผมมองว่ามันเป็นฐานการเปิดตัวที่ที่ใหญ่มากซึ่งมันก็สะท้อนภาพความมั่นใจของตัว
อื้อฮือ
management นะครับว่าตลาดเนี่ยยังไปได้ค่อนข้างดีนะครับแล้ว AP เองนะครับก็ประกาศจ่าย dividend เนี่ยค่อนข้างจะสูงนะครับแล้วก็จ่ายปีละครั้งด้วยนะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ เอ็กซ์ ดี นะซื้อก็ยังมีสิทธิ์อยู่แต่ต้องบอกว่าราคาก็ขึ้นมาสะท้อนการประกาศจ่ายปันผลไปแล้วเนี่ยระดับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะหวังนะครับอย่างที่บอกนะครับว่าถ้าจะหวังปันผลเนี่ยต้องหวังปีหน้านะครับเพราะปีนี้ต้องถือว่าราคาขึ้นมาสะท้อนเงินปันผลเนี่ยไปแล้วระดับหนึ่งนะครับหลังจากผ่านตัว เอ็กซ์ ดี ไปราคาก็คงจะย่อลงมานะครับแล้วก็ กลับขึ้นไปใหม่ได้นะครับก็ตัวแรกก็เลยเลือกเป็น AP ครับ
ครับพี่เทิดครับนิดนึงนะครับมองทูมองดูแผนที่เขาแถลง นะ guidance ที่จะลุยในปีนี้ของ AP เนี่ยพี่เทิดเนี่ยให้น้ำหนักแค่ไหนครับเนี่ยเชื่อไม่เชื่อครับพี่เทิด
ครับจริงๆถ้าถ้าวางจากตัวปีที่ผ่านมาปีหกห้านะเขามีการแถลง aggressive เขาก็ทำได้ใกล้เคียงนะครับกับแผนที่เขามีการคาดการไว้นะครับตัวโปรเจกต์อาจจะเปิดตัวย่อลงมานิดนึงนะครับแต่ว่าเป็นลักษณะการผลักไม่ไม่ยกเลิกนะครับเป็นการผลักมาเปิดในตัวปีหกหกแทนนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับผมก็เชื่อว่า จากที่ติดตามมาเนี่ยนะครับก็ยังยังหวังในเชิงบวกได้อยู่ครับ
ครับ นี่คือหุ้นเด่นตัวแรกจากหลักทรัพย์ เอเชีย พลัส นะครับ AP Thailand หลักทรัพย์ เอเชีย พลัส แนะนำซื้อแล้วให้เป้าพื้นฐานปลายปีนี้ไว้เท่าไหร่ครับพี่เทิด
เอ่อ target price อยู่ที่ สิบห้าจุดห้า ครับ
เป้าปลายปี เอเชีย พลัส ให้ AP Thailand ไว้ สิบห้าบาทห้าสิบ สตางค์นะครับ นี่คือหุ้นเด่น เอเชีย พลัส ตัวแรก AP Thailand ขยับมาดูหุ้นเด่นตัวที่สองครับพี่เทิดครับ
ครับเลือกเป็นตัว TISCO ครับ นะครับเลือกเป็นแบงค์นะครับจริงๆเหตุผลที่เลือก
อืม
TISCO เนี่ยเอ่อเราชอบในเรื่องของตัว balance sheet นะครับซึ่งเรามองว่าเป็น balance sheet ที่ดูแล้วเนี่ยค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับเหตุผลก็ว่ามีการตั้งสำรองล่วงหน้าไว้เนี่ยค่อนข้างจะสูงมากนะครับแล้วก็ถ้าไปดูอีกแง่หนึ่งก็คือเรื่องของตัว ตัวตัว นิม นะครับหรือว่าตัว spread margin ก็ได้นะครับผมคิดว่าเขาเป็นอะไรที่ค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่ามีการปล่อยพวกสินเชื่อพวกรถยนต์นะครับซึ่งผมคิดว่าเทรนด์ของ อี วี เนี่ยก็กำลังมากำลังเติบโตได้ดีนะครับเขาก็น่าจะเป็นอะไรที่ได้ประโยชน์จากจุดนี้นะครับอีกประเด็นนึงก็คือเรื่องของตัวเงินปันผลนะครับจ่ายปีละครั้งเหมือนกันนะครับ
อืม
dividend yield เนี่ยแต่ระดับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คิดว่าเป็นตัวนึงที่น่าสนใจครับ
ครับ พี่เทิดถ้าจะซื้อ TISCO เอาไงดีพี่ ตอนนี้ราคามันก็ขารับปันผลที่เตรียมจะจ่ายไประดับหนึ่งแล้วนะ
ครับ
ทยอยเก็บช่วงนี้หรือรอเก็บเมื่อขึ้น
ครับ
เอ็กซ์ ดี แล้วมันย่อเยอะๆ แล้วค่อยไปกินปันผลใกล้ๆปีหน้า เอาไงดีครับพี่เทิดครับ TISCO
ครับก็จริงๆอย่างที่บอกไปนะครับราคาเนี่ยคงสะท้อนการประกาศจ่ายปันผลไปแล้วนะครับทีนี้ก็ ถ้าถ้าไม่รีบร้อนนะครับรอ X ก่อนก็ได้นะครับแต่ว่าที่บอกกึ่งๆเนี่ยเป็นเพราะว่ากว่าจะ X เนี่ยมันก็อีกตั้งนานนะนะครับก็ก็จริงๆกูจะรอนานเกินไปนะครับแต่ถ้าไม่รีบอะไรนะนะครับผมว่ารอหลัง
ครับ
X ก็ก็เข้าไปซื้อก็โอเคครับก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าโอเคถ้าถ้าไม่อยากรอนะครับจะเข้าไปรอต่อรองราคานิดหน่อยก็ยังโอเคครับ
ครับ TISCO Financial Group ประกาศจ่ายเงินปันผลในอัตราหุ้นละ เจ็ดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ต่อหุ้นนะครับ โดยเตรียมจะกำหนด รายชื่อผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินปันผล นะในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนะครับ ยี่สิบสี่ เมษายน จะมีการขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี จะขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ขึ้น เอ็กซ์ ดี เนี่ย ยี่สิบเอ็ด เมษายน แล้วก็จะไปกำหนดจ่ายเงินปันผลแก่ผู้ถือหุ้น TISCO ในวันที่ สิบ พฤษภาคมนะครับ ขึ้น เอ็กซ์ ดี นู่น ยี่สิบเอ็ด เมษายน พี่เทิดบอกว่าถ้ารีบก็ทยอยเก็บ ถ้าไม่รีบก็รอขึ้น เอ็กซ์ ดี ย่อ แล้วค่อยไปซื้อก็ได้ แล้วแต่ แล้วแต่นะครับ หลักทรัพย์ เอเชีย พลัส แนะนำซื้อ TISCO เป็นหุ้นเด่นตัวที่สอง เป้าพื้นฐานปลายปีนี้ให้ไว้เท่าไหร่ครับพี่เทิด
ครับไม่กว้างเท่าไหร่นะครับอยู่ที่หนึ่งศูนย์แปดนะครับ
หนึ่งร้อยแปดนะครับนะไม่ใช่หนึ่งร้อยแปดพันประการ
ครับแต่เราหวัง อ่าแต่เราเราหวังเรื่องตัวเงินปันผลในแต่ละปีเนี่ยที่เป็นยิวที่เหมาะสมมากกว่านะครับ
นะราคาเป้าหมายปลายปี หนึ่งศูนย์แปด หนึ่งร้อยแปด บาท นี่คือหุ้นเด่นตัวที่สอง
ครับ
TISCO Financial Group นะครับ ขยับไปปิดท้ายกันที่หุ้นเด่นตัวที่สามครับพี่เทิดครับ
ครับเลือกเป็นตัวบริษัทบริหารสินทรัพย์อันหนึ่งนะครับก็เลือกตัว BAM ครับ คือ BAM เนี่ยนะครับจริงๆเราก็ชั่งใจอยู่ระหว่าง BAM กับ เจ เอ็ม ที นะนะครับแต่ว่าพอมาดู BAM เนี่ยนะครับเราเห็น Dividend Yield เนี่ย สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งผมคิดว่ามันก็ตรงคอนเซ็ปต์เรานะครับแล้วถ้าหากว่าต้องการที่จะถือแล้วก็ลงทุนยาวๆเนี่ยนะครับผมคิดว่า BAM เองเนี่ยนะครับผมว่าฐานสินทรัพย์ที่มีอยู่นะครับค่อนข้างที่จะมั่นคงในการสร้างรายได้นะครับแล้วก็ยังมี แนวทางในการที่จะซื้อทุกสินทรัพย์ต่างๆเนี่ยเพิ่มเติมเข้ามานะครับและขยายธุรกิจเพิ่ม margin เนี่ยได้อีกส่วนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยคิดว่า BAM นะครับในฐานะที่มีปันผลอยู่ด้วย สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ยนะครับผมคิดว่าก็เลยเป็นตัวที่อยากจะเลือกมากกว่าครับ
ครับ แต่ดูที่น่าสนใจมากๆคือปันผลใกล้ๆ
ใช่ครับ
สี่เปอร์เซ็นต์ เป็นหลักใช่ไหมครับพี่เทิดครับแบม
ใช่ครับใช่ครับก็คือเพราะราคาที่ลงเนี่ยแหละครับก็เลยก็เลยเลือก
อืม
BAM ขึ้นมานะครับเพราะเรามองว่าสุดท้ายเนี่ยถ้ามองยิวได้ สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมว่าก็เป็นอะไรที่คุ้มนะนะครับแล้วราคาเนี่ย
อืม
เวลาหลุดออกมาลักษณะแบบนี้เนี่ยผมคิดว่า มันอาจจะขึ้นช้าแต่ว่าดาวไซด์น่าจะจำกัดครับ
ครับนะครับหลักทรัพย์ เอเชีย พลัส แนะนำซื้อในฐานะหุ้นเด่นตัวที่สามนะครับ แนะนำซื้อในฐานะหุ้นเด่นตัวที่สามแล้วให้เป้าพื้นฐานปลายปีนี้ของ BAM ไว้เท่าไหร่ครับพี่เทิดครับ
ครับทำไว้ที่ยี่สิบเอ็ดบาทครับ
ยี่สิบเอ็ด บาทนี่คือสามหุ้นเด่นเอาไว้เล่นระยะกลางยาวแล้วก็มีปันผลค่อนข้างสวยด้วยนะนี่คือสามหุ้นที่ตรงกับสเปคแบบนี้ที่พี่เทิดคุณเทิดศักดิ์ทวีธีระธรรมนำมาฝากกับเราในวันนี้นะครับ หนังสือจากสำนักพิมพ์ Think Beyond นะครับขอเป็น Candlestick กับ Technical Analysis เนี่ยสองเล่มนี้ยังมีโปรอยู่ไหมนี่เป็นโปรสิบเจ็ด นะครับ Candlestick Charting แล้วก็ Technical Analysis นะครับจากราคาเต็ม หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เหลือเพียง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่งฟรีและได้รับของที่ระลึกอีกหนึ่งชิ้นนะครับ สนใจก็เชิญนะครับ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวหรือง่ายสุด สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอตรงนี้จบเลย <laughs> จบเลยครับคุยกับทางแอดมินได้เลยนะครับ